สวัสดีครับพี่น้องป่องปายสุขุสุคน มื้อนี้ลุงปรีชาได้ ส้ม ต่อนมาสู่กินครับพี่น้องอะ โต๊ะเฮาก็สิต่ำแน่เนาะพี่น้องเนาะอะเอาซ้ำเนี่ยเนาะครับ มาครับมาได้ข้าวเหนียวมาคือเก่าครับ ก่อนจะไปสิมากอะลุงปรีชาก็ขอแก้คาวนิดนึงพี่น้อง อะ ลุงปรีชาเทใส่ขวดหน่อยมาแล้วเนี่ย เนี่ย แก้คาวกินหยังแล้วก็แซ่บพี่น้อง ขออนุญาตนะครับสุขุสุคน เฮ้ย สุดยอดครับ ข้าวเหนียวมาใหม่ๆพี่น้อง นะตั้งข้างล่างข้าวเหนียว มื้อนี้กินอยู่ สั่นร้อยพี่น้อง ข้างล่างเป็นเฮ็ดงานเนี่ยเสียงดังจงเจงจงเจงเนี่ยก็เลย ขยับขึ้นมาข้างบน นะครับมา ส้มเฮ็ดเองพี่น้อง นู่น ลุงปรีชาขันใส่กระปุกซอยๆเอาแล้วก็ขันได้พี่น้อง เนี่ยใหญ่ๆเด้งๆมีแก้วมาจิ้มเนาะ พริกหน่วยเข้าไปนำ แซ่บๆนำกันครับ กระเทียมใส่นำ สุดยอดพี่น้อง ก็จะมีแตงมีหน่อไม้ ปลาร้าบองแล้วนำพี่น้องนะตั้งนี้ละ การนะพี่น้อง แตงมาแจ่มนะ คั้นเองพี่น้อง2 วันกับ1 คืนส้มเลย ว่าลุงปรีชาคั้นดนนะพี่น้องคั้นให้ไปเก็บส้มอยู่กับมือไปละ คั้นใส่กระปุกบ่มีใบตอง สุดยอดพี่น้อง กำลังส้ม ใส่แก้วจังหน่อยเข้ากันดีนักแรก พริกหน่วยใส่ปอก ในการเลยเผ็ดจัดจัดไป เดี๋ยวลุงปรีชาสิมาเฮ็ดอีกพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดโดนหนังไงพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งส้มแซ่บ เวลาทำมันก็เฮ็ดให้พอเกลือล่ะพี่น้อง ถ้าใส่เกลือหน่อยมันก็สิเน่า ต้องใส่ให้ถึง เกลือชูรสกระเทียมข้าว แซ่บหลายเด้อสิบอกให้แซ่บๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับ อ่ะหน่อไม้แจ่มด้วยนะ หลายอย่างเลยเนี่ย ปลาแดกจับ อันนี้สุกแล้ว โอ้เหนียวจัดแล้วพี่น้องบ่ กระเทียม หัวใหญ่พี่น้องเอาทีละครึ่งหัวพอ แต่มันแสบปากแห้งพอ โอ้เหนียวจัดเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาขอโทษขออภัยผมว่ากินเยอะแล้วครับ ลุงปรีชาซอยๆเอาเลยซอยบางๆแล้วก็ หั่นเลยบ่ได้สับ ใส่กระเทียมเข้าไป มันจะยังมากมายพี่น้อง เด็ด แซ่บ เผ็ดจัดๆพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกโดดเข้าไปนะ ยังมาแก็บ สุดยอดพี่น้อง คั้นเอง ลุงปรีชาคั้นเองพี่น้อง 1 คืนกับ 2 วัน คั้นเมื่อวานยังบ่ได้ คืนหนึ่ง เช้านี้มาก็กินได้เลย สุดยอดพี่น้องเอ้ย ส้มต่อนกระป๋อง คั้นใส่กระป๋อง โอ้โห เผ็ด เผ็ดจัดเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดทั้งแซ่บนะ แกมบักพริก แกงแก้มเนาะ แก้เผ็ด สุดยอดพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ลุงปรีชาก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ FC และเพื่อนนำช่องครับ สวัสดีครับ